สวัสดีค่
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะสาวๆ
่ะ
นำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะเจน่าค่ะ รับบทเป็นแพทค่ะ
สวัสดีค่ะ จินนี่ค่ะ รับบทเป็นหมอเปรมค่ะ
สวัสดีค่ะเรเน่ค่ะ รับบทเป็นพี่หมอสิตาค่ะ
สวัสดีค่ะมิวรับบทเป็นหมอโบค่ะ
อ่ะเป็นยังไงเปิดกองไปแล้ววุ่นวายขนาดไหนคะ
เอ่ม
คือคลืนค่ะคือคลืน
แต่ละมือแต่ละเดย์นี่
ต้องใช้คำว่าถ้าเกิดเราตั้งสติเร็วแค่ไหนอะเราจะไปได้เร็วแค่นั้น แต่เมื่อไหร่ที่เราไปกองแบบ ไม่มีแรงไม่มีแบบตั้งสติไม่อยู่อะก็คือไม่มีใครช่วยชีได้ <laughs> เพราะบทก็คือแบบต้องต้องใช้ต้องใช้พลังงานทุกส่วนแล้วเหมือนกับว่า เราถ่ายเราถ่ายตาม location ใช่ป่ะคะแล้ว location นั้นอะก็จะมีทั้งเศร้าทั้งเหงา ทั้ง happy อะไรเงี้ยแต่บางทีมันก็มาในอย่างแบบอย่างตอนเช้าอะไรเงี้ยเราถ่ายประมาณห้า scene อะไรเงี้ยมันก็จะมี scene ร้องไห้แล้วโผล่ไป happy แล้วกลับมาแบบที่เศร้าใหม่อะไรเงี้ยมันต้องเปลี่ยนแววตาให้ทันก็คือเหมือนแบบสวิชก็คือมันต้องใช้พลังงานทั้งหมดที่มีอะ
อันนี้คือเราคนเดียวหรือเปล่า
อะไรนะคะ
อันนี้คือเราคนเดียวหรือเปล่าหรือว่าดูคู่นี้เขาแบบดูแบบเหมือนเขาจะเป็นทรง happy อย่างเดียวหรือเปล่า
ไม่คู่เราเนี่ยค่ะคิวต่อไปมาแล้วค่ะ
มาแล้วเหรอ
มามามาเต็มค่ะเต็
มาแล้วเหรอ
<laughs> มาแล้วค่ะ
มคิวเต็ม
มันมันจะมีมันจะขมแล้วเหรอมันจะเริ่มมี
คิวต่อไป มัน
มันจะเล
ซีน
มันมันจะจริงจังมันมันจะซีเรียสนิดหนึ่งมันจะเป็นการ อืม
แสดงว่าก่อนหน้านี้คู่เราคือหวานตลอดเลย
ยังชิวๆอยู่ค่ะ
ยังก่อนหน้านี้ยัง rom-com แล้วก็ comedy อยู่ค่ะ ยังยังยังไม่เข้าโหมดแบบ
จริงจัง
เอออันนี้คืออะไรคะเรเน่อันนี้คือ
มีโหมดจริงจังแล้วก็มีโหมด
อ๋อ อ่ะงั้นถามถามผู้ที่ยังไม่ได้มีเราเตรียมตัวขนาดไหน
ก็เต็มตัวดีค่ะก็ <laughs> พร้อมพร้อมรับมือทุกอย่างค่ะ
เออพร้อมรับมืออะไรคะพร้อมรับมือเขาหรือว่าหรือว่ายังไง
<laughs> กับบทด้วยกับเขาด้วยค่ะเพราะว่า เออเพิ่งได้ breakdown เอออัปเดตมาจะบอกว่าโห หกโมงเช้าถึงสี่หรือห้าทุ่มอะค่ะ
โอ้คุณ
โอ้เธอมันเรื่องปกติ
โอ้ยไม่วีเลยวีเลย
ไม่ไม่ไงกำลังไงกำลังจะเข้าเข้าแบบเข้าแบบว่าเหมือน
คุณ
ไม่เขาบ่นเขาบ่นทุกรอบไงเขาบ่น
feel เดียวกับเราไง
ไม่ไงเพราะว่าเขาให้เราไปก่อน
ทุกรอบว่าหกโมง
ใช่ใช่ครับไปก่อนเนี่ย
ไง เออเดี๋ยวเขากำลัง
ใช่
คิวต่อไปเป็นคิวเราใช่
จะตามมา อะไรฐานะรุ่นพี่เป็นยังไงรุ่นพี่รุ่นพี่แบบเข้ากองเช้าออกดึก มันเป็นยังไงคะเซน่า
คือใช้คำว่าเกิด แล้วฟื้น แล้วตอนนี้ก็กำลังจะฟื้นขึ้นได้ใหม่ค่ะหลังจากที่ทำงานมา
ไม่ไม่ เออ
ซึ่งเออมัน
เรียกได้ว่าเรามีหลายชีวิตในทุกๆวัน
เกิดแก่เจ็บตาย
ใช่ ไม่ใช่ในทุกๆวันในทุกๆช่วงเวลาของแต่ละวันอย่างตอนเช้าเราอาจจะมาแบบ fresh เราเจอฉาก โอ้โหเราเจอฉาก เราเจอฉากเศร้าๆไปอะค่ะมันก็แบบ
แต่ขอแอบเมาท์ได้ไหมคะ คู่เนี้ยหนูสังเกตนะคะ เวลาเขาแบบเขาเจอฉากเศร้าแล้วก็มาฉาก happy หรืออะไรอย่างงี้กันใช่ไหมคะสองคนเนี่ยเขาจะมีการแบบปรับ feel ให้กันนะคะ
อ่ะเขาทำยังไงยังไงเออ
เขาจะมีความแบบสมมติเศร้าๆอยู่แล้วแล้วเป่าเป็น happy เขาก็จะมีความแบบมาเล่นกันมาแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งให้แบบ happy กันอะไรอย่างงี้นะคะ
เราเราทำเราทำเหรอไม่รู้ตัวเลย จริงเหรอ
เออ
มันต้อง boost สิมันต้อง
จริง
boost
เขาจะมีความแบบพอจะเศร้าสองคนก็จะแยกกัน
โอ้มันต้อง
แล้วก็แบบเอาเอาแยกกันไปเศร้าอะไรอย่างเงี้
อ๋อใช่ใช่
ใช่ใช่
ยใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
แต่พอจะมุ้งมิ้งอะเธอจะกลับมาแล้วเธอก็จะแบบ
ไม่ตอนเศร้าก็อยู่ด้วยกัน
ทำไมจับ
บางที
ไม่ไม่ไม่
มือแล้วก็กอดเข่าร้องไห้อย่างเงี้ย
ใช่
บิวอารมณ์
ใช่
อ่ะแล้วจินนี่เป็นยังไงเจน่าบอกว่าของเจน่าแบบขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงในแต่ละวัน
โอ้ยไม่ต่างกันเลยค่ะ แต่ว่าที่ผ่านมาก็จะเจอศึกหนักหน่อยก็จะเป็นศึกการร้องไห้ สิ่งที่ต้องพกติดตัวไว้เลยคือที่ประคบตาค่ะ พอเดินมากองปุ๊บปุ๊บวางของก็จะเอาที่ประคบตาไปใส่ในตู้เย็นค่ะ แล้วก็ตอนพักโหพี่ช่างแต่งหน้าเขาก็คือบอกว่าจินนี่ไม่ไหวแล้วลูกมามาลบหน้าลบหน้าค่ะ แปะใต้ตาแล้วก็เอาเครื่องนวดอะมานวดนวดนวดตอนพักกลางวัน ก็คือตอนพักกลางวันอ่ะแบบบางวันก็ไม่ไปกินข้าวก็คือนอน แล้วก็เอาเครื่องนวดอะนวด แล้วก็ขึ้นหน้าใหม่ค่ะ เพราะว่ามันบวมมาก
ซีนเศร้าของเราเราคิดว่าแบบเราร้องไห้ไปเยอะที่สุดขนาดไหน
โห
ใช้เอาถามอย่างนี้ดีกว่าว่าวันหนึ่งมีกี่ชั่วโมงดีกว่าค่ะ
อ่ะงั้นเราร้องไห้เป็นเท่าไหร่เจน่า
ใช่
เราร้องไห้นะแต่ว่าคือมันมันเศร้าอ่ะเพิ่งเข้าใจคำว่า
อย่าร้องนะ
เพิ่งเข้าใจ
โอ
คือคือ
้
คือเพิ่งเข้าใจคำว่าร้องไห้จนไม่มีน้ำตา มันเป็นยังไง
ใช่ ใช่
ขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะร้องไห้แบบไม่มีน้ำตา
ใช่อ๋อ ใช่ จะเมาส์ว่าเหมือนแบบมีวันหนึ่งไม่
อะไรอีกคุณ
จะเมาเรื่องดีๆของเธอเรื่องดีๆของเธอ
โอเคโอเคโอเคค่ะโอเคโอเคได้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 
ไม่มีแต่เรื่องดีๆอะเธอ
โอเคโอเคโอเค
เออ
ไม่ก็คือมีวันหนึ่งต้องเข้าไปซีนแบบว่าบ้านบ้านหมอเปรมแล้วแบบมีประมาณสิบแปดซีนร้องไห้ทุกซีนแล้ววันต่อมาก็ต้องไปทะเลาะกับแพทอีกแล้วแบบมันเศร้านะแต่น้ำตามันไม่ออกแล้วนี่น้องเซียนมากเดินมาบิ้วเดินมาด่าแต่ด่าในบทนะแบบด่าซ้ำๆด่าซ้ำๆในบทโหโดนมันด่าจนยืนอยู่อย่างนั้นอะพอแบบห้าสี่สามสองหนึ่ง
ใช่ใช่
action น้ำตาหยดติ้งโดนน้องด่า
เออมีมีพี่ในกองเขาแบบแอบเมามาบอกว่าจินนี่สามารถแบบว่าแบบบังคับน้ำตาให้มันไหลเป็นแบบ
โอ้ย
มาแบบนั้นได้เลยเหรอ
โอ้ยต้องรอดูเอาเองในซีรีส์ค่ะ
แบบให้กล้องรับมาปุ๊บน้ำตาปึ๊กมาอย่างนี้ได้เลยเหรอมีมีคนแอบเมามา
ไม่คือมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ไอเราก็พยายามอยู่หมายถึงถ้ากล้องมาฝั่งเนี่ยก็พยายามให้มันไหลฝั่งนี้ ถ้าไอ้กล้องมาฝั่งนี้ก็พยายามให้มันไหลฝั่งนี้
อันนี้เราต้องไปบอกคู่นี้บ้างไหมอันนี้ของกูจะมี
ยังคอย
เขาไม่น่ามีร้องไห้ป่ะคะคุณ
ร้องไห้กับเขาไหม
ของของเราของเรามีซึ้งมีมีแต่แบบซึ้ง
มีร้องไห้ไหมคะ
เออ
นะอ๋ออ๋อมีดิเรามีเราโอ้ย
อ๋อ
ไม่ spoil ไม่ spoil ไม่ spoil
เออใช่เออเออเออมีมี
อย่างนี้เราอย่างนี้เรา
spoil ไม่ได้
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง location ยังไม่ถึง
ต้อง เราต้องไปฝึก เราต้องไปฝึกขันหน้าแบบนี้คนเรา
คือของ
ร้องไห้แบบ
ความโชคดีของคู่เราอ่ะคือแต่ละ location อ่ะอารมณ์มันชัด มันจะเป็นเหมือนแบบ location นี้ comedy location นี้แบบ rom-com location นี้แบบซีเรียสขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเออก็เลย ช่วยได้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คู่นั้นเขาเป็น
เออ
roller coaster ไงเราเป็นคนไปปลอบเขาสองคนที่แบบเออแต่ละมื้อแต่ละ
เออ
day กัน
แต่ในเรื่องเราเหมือนเราเป็นแบบเราเป็นอาจารย์ทางด้านความรักด้วยนะเรานอกจากเป็นอาจารย์ในแบบเออ
ก็ไม่ขนาดนั้น
เราจะพยุงคู่เราได้ไหมในวันที่
อะไรนะคะ
เราก็ต้องคอยมาดูชีวิตโค้ชนะคะ
ว่าว่าในวันที่ฝน
ว่าชีวิตโค้ชจะเก่งเท่าพยาบาลหรือเปล่า
เออในวันฝนพรำโค้ชจะอยู่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็ต้องรอดูในซีรีส์นะคะว่าเราจะคุมเกมอยู่หรือเปล่า
เออ เออ
ล่มหนึ่งคันไม่สามารถอยู่สามคนได้นะคะ
อยู่ได้ตัวเล็ก
เธอ
อุ้ย เจน่าทำไมเราทำ
แพทแพท
แปลว่าอะไรอ่ะ
แบบนั้น
ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งแรงอย่าเพิ่งแรงเดี๋ยวเดี๋ยวโดน
ทำไมเราไปทำอย่างนั้น ทำไมเราไปทำ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ระวังโดนหมอโบอ่อยเด้อไม่เอาเนาะไม่เอาเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เขาเจ้าชู้ไง
เออ
เอ้ยเธออย่าไปว่าเพื่อนฉันเยอะพอแล้วพอแล้ว
ถ้า
เอามาพูดถึงซีนเศร้าๆมาแล้วเอาซีนหวานๆมาดีกว่าแต่ว่าแบบ spoil พอสมควรนะไม่งั้นเดี๋ยวเดินเข้าห้องดำยกเซตนะ อ่าไหนไหนไหนคู่รุ่นพี่สิคะเราซีนหวานๆเราผ่านไปหรือยัง
ผ่านไปแล้วค่ะ
รุ่นพี่คือใครนะ
อุ้ย
อ๋อ
รุ่นพี่
ไม่ก็เพราะว่าคู่เราไงเพราะว่าคู่เขาว่าสบาย
เราอ๋อ
เออ
แต่แต่เขาว่าเป็น life coach ของเรานะ
เออ
ไม่แต่เราแต่เราเริ่มถ่ายมาด้วยการ love scene
นะ อ่าถ้าเราปุ๊บเข้าห้องดำนะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้
ห้องดำเปิดประตู welcome อยู่เห็นไหมเห็นห้องดำยืนอยู่ไหม
อันนี้กว้างๆค่ะเรากว้างๆเรากว้าง
ไม่น่ารอดแล้วค่ะ
เนี่ยห้องดำยืนอยู่นะ
กว้างๆไม่อันนี้ก็กว้างค่ะ
ใส่ชุดสีดำด้วยนะ
ไม่เราห้องขาวอยู่ไงตอนนี้เราห้องขาวอยู่
เออแต่สักพักเดี๋ยวไฟมันดับนะจินนี่ เอายังไงคะเป็นยังไงเราแบบซีนของเราเราคิดว่าอันนี้เราหวานในระดับไหนที่ผ่านมา
ไอเรามันก็ชอบหลุดด้วย
หนึ่งถึงร้อยของเราตอนนี้มันมันแตะระดับไหนไปแล้วบ้าง คิดนานมากห้องดำ
คือ
มันไปไกลแล้วเธอ
คือคือถ้าตอบเยอะจะเข้าห้องดำไหมคะเออไม่กล้า
ไม่ไม่ไม่
มันไปไกล
ตอบเลย
อ่ะให้เจด้าเลยเพราะว่าไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว
แล้ว
เรา เออ
สรุปกรุบ
เจน่าโนเม็ดไง
เออ
เออ
ห้องดำยืนเท้าอย่างนั้น
ไม่ไม่ไม่เราเริ่มเราเริ่มกันมาด้วยเหมือนเราเปิดเราเปิดซีนเราเปิดกล้องมาค่ะด้วยด้วยซีนแบบคือเขาก็เรียงมาแบบรัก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 กันใช่ป่ะคะแต่มันดีมากคือเมื่อประมาณ week สอง week ที่แล้วอะเราเล่นแต่ดราม่าหมดเลยซึ่งมันสามารถเอาตอนที่เรารักกันอะมา blend เข้ากับ น้ำมันเหมือนมันเรียกน้ำตาจากซีนรักได้อะนึกออกป่ะแบบ
เพราะว่าเรารักจริงๆอะเนอะ
ฮะ
เพราะว่าเรารักจริง
เอ้ยอาจจะต้องเข้าห้องดำนะคะ
เออ เอ้ยแต่แต่วันก่อนอะที่ร้องไห้อยู่ดีๆหน้าเธอเข้ามานะงงมาก
อะไร
ๆเพราะว่าเรารักจริงๆ
อันอันนี้พูดจริงๆ
เพราะว่าเรารักจริงๆเหรอ
แอบ แอบแอบเล่าให้พี่ผู้จัดการฟังตอนกลับบ้านบอกว่าพี่หนูเป็นอะไรอะ
เพราะว่าเราชอบเขาหรือเปล่า
หนูร้องไห้แล้วหนูหนูนึกถึงหน้าน้อง
จินนี่เพราะเราชอบเขาหรือเปล่า
เฮ้ยวันนั้นวันนั้นก็เดินมาบอกว่าเจน่าน่ารักมากเลยอะ
เออ
วันนั้นเธอพูดว่าอะไรนะวันนั้นเธอพูดว่าอะไรวันนั้นเธอเล่าอะไรให้พี่เรเน่ฟัง
อย่าให้พูด อย่าให้พูด
วันนั้นเธอเล่าอะไรให้พี่เรเน่ฟัง
อย่าให้พูด
เออ
เออ ยังไงคะ
ลึกๆเราก็น่ารักใช่ไหม
อย่ามันก็ มันก็ไม่ใช่ผมคนเดียวมันไม่ใช่ผมคนเดียว
เออ
เออทำไมเหรอเราเราว่าเขาก็มาชมเราเหมือนกันเหรอ เขาเจเจน่าเขามาชมจินนี่เหมือนกันเหรอคะ
ห้องดำห้องดำ
พักกลางวันกี่โมงนะคะ กี่โมงแล้วหิวข้าวแล้ว
เอ้ยเอาสักหน่อย spoil ซีนหวานหน่อยสิแฟนๆอยากรอฟัง
ซีนหวาน
อ่ะตอนนี้ให้ระดับไหนที่ผ่านไปแล้วมันยังมีหวานกว่านี้อีกไหมหลังจากเนี้ย
จิว่าซีนหวานอะมันไม่สนุกเท่าซีน ที่มันจะเป็นมันจะมีซีนคือมันจะมีซีนที่ทุกคนจะงง ตอนที่เจอ่านบทเจก็งงว่าสองคนนี้รักกันได้ยังไง
อืม
เพราะว่าด้วยความที่ มันเจอเจอกันครั้งแรกโดยที่แบบ โลกแตกไปเลยอะ <laughs> คือมันเจอกันด้วยไม่แบบ
ความความไม่ประทับใจอะ
มัน enemies to lover ไง
เออ แล้วมันก็เลยแบบ
you know
มันพอมันรักกันมันก็เลยรักกันมากๆอะ
เออเออ
อ๋อ
งั้นเราในฐานะรุ่นพี่เราต้องบอกอะไรรุ่นน้องบ้าง
คือชีวิตเขาอาจจะไม่ได้ทรหดเท่าเราอะ เรารักกันเรารักกันแบบ
ขวากหนามเหรอเราบอก
เออ เขารักกันแบบคนปกติ
<laughs> แล้วเราล่ะ
แต่เราเราเรารักกันแบบ อีการสะล่องอ่ะ
อ่ะอีสองปีบอะไรนี่
นึกออกว่าเออ
แล้วเราแล้วเราจะเอาความหวานมาสู้คู่พี่เราได้หรือเปล่า
อุ้ย
ขิงหน่อยไหนไหนให้เจน่าขิงหน่อยสิ
เรา เราไม่เอาความหวานแต่เราเอาความภักดีและจริงใจและรักเดียวของเราเดี๋ยว
โอ้
เอ
โอ้
อ ที่มีต่อใคร
อยากจะแก้ตัวไหมคะ
เราเอาความภักดีที่ใจที่มีต่อใคร
ที่มีต่อพี่จินนี่
เออโอเคที่มีต่อพี่จินนี่ไปสู้เขา
อ่
เออ
รักเดียวของเราคือพี่จินนี่โอเค
า
ดูได้เลยค่ะว่าแพทไม่เคยเจ้าชู้
ตกลงแพทหรือว่าเจน่า
เจน่าอาจจะไม่ได้บอกจินนี่นะ
ไม่ไม่เคยเจ้าชู้อะไรอย่าให้พูดอย่าให้พูด
คือผมงงไปหมดแล้วครับตอนเนี้ย
อย่าให้พูดไม่เคยเจ้าชู้อะไรอย่าให้พูด
คุณ
เออ
ทำเสียน้ำตาฮะ
เออ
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 เออใช่มันมีมันมีประเด็น
พี่พี่อ่ะงั้นให้พี่จินนี่ขิงหน่อยสิ
มันมีประเด็นนะมันมีประเด็นนะ
ให้พี่จินนี่ขิงฝั่งนี้หน่อยสิ
เอาเลยครับคุณคุยกันเลยครับ
โห ไอไอคู่นี้มันก็สวีทกันตลอดเวลาด้วยสิไอเราอยู่ไอเราก็รู้สึกเหงาอะครับจะเอาอะไรไปขิงดีล่ะฮะ ฮะว่าไงเจ้าเด็ก
เราอ่ะเราคิดว่าคู่เราเป็นเป็นรสชาติแบบไหน
โหเป็นรวมรสค่ะเป็นรวมรสมีหวานมีขม
อ๋อ
รวมมิตรอะ
เปรี้ยว
รวมมิตร
เปรี้ยว เผ็ดแซ่บเค็มมีไหม
ผมว่า
น้ำตาเค็ม
น้ำตา
ผมว่าหลังๆเริ่มขมละ
คิดเหมือนกันเลยน้ำตา
น้ำตามันเค็มมากินมาแล้ว
อ๋อ
หลังๆเริ่มขม
เออ ก่อนจะขมจะเค็มหมายคู่นี้เราคิดว่าเราจะสู้อะไรกับเขามาพี่มิวมา
สู้อะค่ะแบบอืม
ในฐานะหมอโบที่แบบหวานไปทั่วโรงพยาบาลเลย
อุ้ย
เออเราหว่านพืชเราก็หวังผลอยู่แล้ว
ถ้า โหถ้าเรื่อง
คุณคุณไม่ชอบขี้หน้าผมนี่ใช่ไหมในเรื่องอะเออ
คือถ้าเรื่องความ อ๋อใช่แน่นอน
ยัง
อย่าตีกันอย่าตีกัน
อย่าตีกันอย่าตีครับอย่าตีครับ
เรื่องความรักเหรอของเรา เออเรียกว่าอะไรเดี๋ยวนัวแล้วกัน
นะ
ทุกไม่ รสชาตินัวไงก็คุณของคุณแบบ
อ๋อ
อูมามิ
หวานเปรี้ยวเออของเรานัวแล้วกันเพราะว่าเป็นความรักแบบ
ของเราอูมามิ
ก็ happy กลมกล่อม
กลมกล่อม
เออ
น่ารักใช่เพราะว่าด้วยความที่โบเป็นคนขี้เล่นอะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนที่รีแบบว่า relax มากแล้วเขาก็เลยจะแบบไม่ค่อยซีเรียส
ก็จะซน
ใช่ใช่แล้วก็จะแบบเอ๊ะอย่างเงี้ยเอ๊ะ
อืม
ใช่มันก็เลยจะแบบเออน่ารักน่ารักหรือเปล่าไม่รู้
อืม ใครน่ารักคะเราหรือเขา
เอ๊ะ
เขาและเราค่ะ
เออเขาและเราอะไรเนี่ยยังไงเขาบอกว่าเราน่ารัก
เป็นจีจะตอบว่า
ขอบคุณค่ะ
เป็นจีจะตอบว่าพี่ก็น่ารักดีเหมือนกันนะ
เออ เออ ยังไงคะเรนเน่
ก็คู่เราเหรอ อืม จริงๆจริงๆจริงๆคู่เราก็มีหลายหลากหลายรสชาตินะคะก็กำลังคิดกำลังคิดซีนอยู่ว่าแบบมีมีบทมีอะไรบ้าง
เราเราคิดว่าเราจะไปงัดสู้เขาได้ไหมหลังจากที่เราถ่ายผลงานเราจะขิงสู้เพื่อนได้ไหม
ได้มันเป็นคนละมันเป็นคนละ vibe กัน
ใช่ใช่คนละวาย
ใช่มัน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 เป็นคนละ
เลย
vibe กันเลย ของคู่เขามันก็จะมี story มีมี vibe หนึ่งของเราก็จะเป็นอีก vibe หนึ่งก็จะคนละ vibe กันเลย คนดูก็จะได้รสชาติที่แตกต่างค่ะ
แล้วเราจะปราบเสือยังไงคะวิธีปราบเสือเขาไงคะ
อะไรนะคะ
เราจะปราบเสือยังไงครับเราเป็นเสือสู้เขาหรือเรายังไง
ก็
เธอบอกเขาไปดีลึกๆแล้วแอบรักกัน
แล้ว
ฮะ
ไม่เอ้าก็เรื่องให้มันตีฟูไปเลย
จริง
อ๋อโอเค
ไม่รู้จะตอบอะไรก็ตอบไปเลยว่า
โอเค
ๆไม่
ลึกๆแล้ว
เรา
จริงๆอ่ะ
รักกันทุกคนจบ
คือต้องไปรอดูในในในซีรีส์ว่าพี่สิตาเขาปราบยังไง
เอาอีกแล้ว
แต่ว่า ในความเป็นจริงแล้ว มันก็ มันก็ไม่ไม่ไม่ต้องปราบอ่ะ
เออ เออสายตาของพี่สิตาเวลามันจะจัดการกับหมอบูมต้องทำยังไงหันไปแบบฟับหน่อยดิคะยังไงเออ
เออ
ต้องทำเสียงเล็กๆด้วยหรือเปล่าแบบอ้าวอย่างเงี้ยป่ะ
ไม่ไม่ไม่เขาจะเป็นคนเขาจะเป็นคนนิ่งๆเขาจะเขาจะมีความแบบเขาจะมีความยิ้มแล้วก็แบบ
เออยิ้มยังไงต้องยิ้มให้เขาดิแบบปรับปรับยังไงเออ เออ
แล้วก็หนูเก็บกรงเล็บแล้ว
เออ
เก็บกรงเล็บ
แล้วอย่างนี้ล่ะคะแล้วแล้วเราเราเราอยากยิ้มยังไงเราหันไปดูเราหันไปยิ้มให้พี่จินนี่ไหม พักดีต่อพี่จินนี่คนเดียวเราทำยังไงเจน่า
ยังไม่เห็น
จริง
เออ
หน้าแบบ
อ่ะ
พี่เปรมแพทเอาอีกแล้วจะจะอะไรจะจะขอทำอะไร
อืม เออ ไม่แต่นี่เขาบอกว่าเขาพักดีต่อพี่จินนี่คนเดียว
อื
หมายถึงเจน่า
ม
ไม่ได้หมายถึงแพท
หมายถึงแพท
เออ
ไม่ย้อนดูได้เราย้อนดูได้
ใช่เพราะเขาใช้คำว่าจินนี่
เออ
ใช่
เอาเถอะครับ
เออใจมันคิดอะเนอะแต่มันเดี๋ยวรออ่ะสุดท้ายให้ทั้งคู่ฝากหน่อยสิอ่ะให้พี่จินนี่ฝากแฟนๆหน่อย
ก็อย่าลืมติดตามซีรีส์ของพวกเรานะคะ คือก็อย่างที่บอกมันสนุกมากทุกคนอยากให้รอติดตามแล้วก็รอติดตาม pilot เร็วๆนี้ เพราะว่าพวกหนูก็ติดตามเหมือนกันค่ะ ยังไม่เห็นเลยทุกคนรอดูพร้อมทุกคนนะคะ ก็ฝากติดตามพวกเราได้ที่ ไอ จี Facebook X แล้วก็ TikTok พิษรัก Poisonous Love แล้วก็ YouTube ช่อง NorthStarEntertainment ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ